อยู่หนองคายก็ย่างหาซื้อของกินเขา
นอกอยู่หนองคายแล้ว กลับบ้าน
ข้อยว่า
ถามพ่อมันพุ้นเด้อ แม่มันเว้าบ่เป็นดอก
<laughs>
แม่มันเว้าบ่เป็น ถามพ่อมันพุ้นเด้อ
ว้าย สวัสดีค่ะ หันกล้องใส่เพิ่นพากันไหว้ป้านางค่ะ
ไหว้ป้านาง
เมื่อกี้ โอ้ย ข้อยว่าพวกเจ้านอนหลับแล้วเดี๋ยวนี้
ไปหาเบิ่ง
เกือบแล้ว เกือบแล้ว
บ่
เกือบจะหลับแล้ว
พอไปถามอยู่ร้อยเอ็ด มันมีรอบบ่ายมาศรีสะเกษรอบเดียว หน้าศรีสะเกษไปรอบเช้า
รถ
แม่น มันมีรอบมาศรีสะเกษรอบเดียวนอกจากไปอุบล นอกจากลงอุบล
แสดงว่าศรีสะเกษไปร้อยเอ็ดต้องไปรอบเช้า เพราะว่าไปรอบบ่ายตีเรากลับมาพี้
เจ้าต้องไปอุบล
บ่ สุรินทร์
ตัวรถอุบลบ่อึดแล้ว
อุบลรถเยอะมาก
คิดว่าสิมีอยู่ตัวหนึ่ง
จากนั่งรถตู้จากศรีสะเกษ
ไปร้อยเอ็ดเลยครับ
ไปร้อยเอ็ด
มีอยู่เที่ยวหนึ่ง
บ่ ประมาณจักโมง
น่าสิรอบเช้า เพราะว่าร้อยเอ็ดมาศรีสะเกษมันเป็นรอบบ่าย
มันมีเที่ยวเดียว
แล้วนี่พวกเจ้าสิไปจั่งใด
มีรถไปส่ง
โอ้
อยู่อุทุมพร
แหม เจ้านี่ FC ของแท้
ของแท้ตัวนี้
ของแท้นี่นำอีหล่าตลอด
ของแท้
เป็นอีหล่าอะไรครับ
เพิ่นนำอีหล่าแบบใด เอา เจ้าเว้าฟังแหน่ เอา
จำที่เท่าไหร่วะ
บอกว่า
จำที่เท่าไหร่เข้ามา
จำบ่ได้เลยเว้ย
เอาพักช่วงหนึ่งที่ว่า 13 มื้อแล้วก็เฮามาเริ่มใหม่วันที่ 5
ค่ะ
พักประมาณอาทิตย์หนึ่ง แล้วก็มาเริ่มวันที่ 5 จนฮอดมื้อนี้
นำตลอด ไปฮอดจังหวัดใดก็ตาม นั่งรถประจำทางนำนะคะ
แม่น
นำไปเบิ่งหมอลำนี่ค่ะ นำไปเบิ่งอีหล่า
ของแท้เนาะ
ของแท้นี่บ่าวอีสานว่า <laughs> คือจริงๆ
เดือนแล้ว 13 มื้อเต็มๆ
ป้านางงง
13 มื้อ
13 มื้อตั้งแต่วันงานที่บ้านเนี่ย
เออ ตั้งแต่วันที่ 2
ตั้งแต่
ตั้งแต่ 12 งานยิ่งใหญ่
แต่งานมันเนี่ย
ที่นี่ก็มาใช่ไหม
จนฮอดเท่าปานนี้แหละครับ
โอ้ย พวกเจ้า
มา เออ เดี๋ยวมาอยู่ ตอนเช้าเขามานี่อยู่
เออ 13 มื้ออีหลี
ตอนเช้าเขามานี่อยู่บ่ วันที่ 12 น่ะบ่
เช้า 13 ครับ เช้า 13 เพราะว่า
โอ้
12 ตอนแรกอะไปถึงค่ำ
ครับ สวัสดีครับผม พบกับสองบ่าวอีสาน
เจ้าต้องพกเต็นท์แล้วล่ะ เพราะว่าถ้าพวกเจ้าเป็นจังซี่เด้
FC ตัวจริง
นอนเต็นท์ลูกชายเราอีกเด้เงาะ
ต้องพกเต็นท์เด้
เงาะน้อย
เงาะน้อย
นอนเต็นท์เงาะน้อย
ครับผมนะ FC ตัวจริงเลยพี่น้องนำทุกงานนำทุกจังหวัด
นั่งรถประจำทางตามไปดูอีหล่า
แล้วก็ที่นั่นก็คือว่านั่งรถประจำทางไปพร้อม
แม่น
ถ้ามอเตอร์ไซค์ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ รถประจำทาง
มือ ที่ว่างานขอนแก่นสองหันเด้
ลำบากนะ เพราะว่า
ทุ่มหนึ่งว่าจะกลับกรุงเทพ
ไม่
ไปที่ตั๋วเหมา
ต้องหาช่วง
นั่งรถ
แท็กซี่ไป
เวลา
สบายใจสบายใจกว่า
ขอนแก่นเลยไปงานขอนแก่น 3,000
สบายใจก็คือ
เห
รถประจำทาง
มี
มาแท็กซี่
สบายใจเด้
นี่จากศรีสะเกษไป
บ่
มันขึ้นมัน
ขอนแก่น
จากศรีสะเกษ
สะดวกสบายไหม
ไปขอนแก่น3,000
รถส่วนตัวเขาก็ต้องมันง่วงหลับง่วงนอนอย่างสี่มันอันตราย
อืม มันก็แม่นอยู่ แต่ว่า เวลาของรถที่เราย้านมันสิบ่
เขาก็ต้องยอมรับโลกมันเจริญขึ้นก็จริงแต่ว่ารถประจำทางมัน
อันนั้น
น้อยลง
หน่อย
น่า
แม่น
นั่นติ
บ้านน้อยๆบ่ค่อยมี
พวกเจ้าคือ
มันต้องแท็กซี่อย่างเดียว
เหมาอยู่มืออยู่ขอนแก่น เหมารถแท็กซี่จากศรีสะเกษไปขอนแก่น3,000
ไว้กลับกรุงเทพแบบตั๋วหมด
โพดโพเนาะ <laughs> เจ้าคือปานนั้นนะ
เลยรายงานต่อได้บัดนี้
3,000แล้ว เนาะเนาะ
โอ
ไปจังได๋
เกือบ
้
บัดนี้
300โลเนาะ
ใจรักอะ
ทุ่มหนึ่ง
อีหล่ารู้จักดีเดะค่ะ อีหล่ารู้จักเพิ่น
มื้อวันที่เก้าบ่
แม่นบ่ มื้อที่ว่างานอยู่บ้านฝางอ่ะ
ขอนแก่น
บ้านฝางอ่ะ
โอ้บ่แม่น แม่นบ่วะ
งานบ้านฝาง
บ้านฝาง
เดือนมันหัน
ขอนโอ้แต่เดือนมื้อนี่
อ
เดือนื
ม
เพราะว่าวันที่เก้าผมว่าวันที่เก้าเนาะอยู่ขอนแก่นเนาะ
ปลายเดือนมันหันนี่แหละ ไหลยาวฮอดหนองคาย
บ่มีรถเฮ็ดจั่งใดมีรถเฮาสินอนอยู่อันนี้ก็นอนบ่ได้เฮ็ดจั่งใดล่ะเหมารถตัว
ตอนแรกว่าจะกลับ ตอนอยู่ร้อยเอ็ดว่าจะกลับตั๋วรถหมด
อื
มันเลยมางานศรีสะเกษต่อ
ม
ว่าผมว่าค่าซื้อตั๋วนี่มาออกรถนี่ สบายเลยเด้ตัวก็ต้องมีค่าน้ำมันคือเก่า
ปีหน้าเจ้าต้องคิดใหม่แล้ว เจ้าต้องออกรถแล้ว
รถตู้แล้วก็เฮ็ดทั้งนอนเลยข้างหลัง
ตามเลย
มีคนขับใครอยู่
ผู้ใดบอก
ก็ได้นะ
แต่เขาเจ้าเจ้าของ
<laughs>
ขับรถบ่เป็น
ก็ได้นะ
อาสิเดินทางไกลแล้วมันได้ไกล
บ้านบ้านอยู่ใดครับ
อยู่อุดร
อยู่บ้านแท้ๆอยู่อุดร
อยู่อุดรนะคะ
อยู่อำเภอหยัง
อยู่หนองหาน
แสดงว่างานมื้อหนึงก็อยู่รอๆบ้านเจ้าตัวซั่น
แม่น
หนองหานบ้านเชียงเมื่อกี้นี่
หนองหาน
24ก็อยู่ใกล้บ้านกัน24จะถึง
มื้อนี้เล่นอยู่หนองบัวโอ้ยแต่ว่าคนหนองบัวมาอยู่ศรีสะเกษติ
ๆนั่นแหล้ว
เพิ่นก็ชวนไปอยู่แม่ฮักทางหนองบัว
อืม
บ่ได้ไป
มารออยู่นี่
ก็ด้วยความที่บ่มีรถคือกันนั่นล่ะ
แม่นไปยาก
ไปยากมายาก
ย้านมันมีรถเข้าไปงาน
บางหม้องมันรถเข้าบ่ถึงก็เฮาก็ไปบ่ได้เด้
เข้าไปบ่ย้านดอกขาออกมามันออกยาก ย้านมียามออกมา
อันนี้ถ้าเป็นสิเหมาแท็กซี่ก็เหมาวินมอไซค์ดีกว่ามันส่งเขาไปเลิกกันนะเขาไปเร็ว
อืม
ขากลับแล้วปัญหายามมื้อเช้า
แม่นนั่นล่ะ
ได้เวลาแล้ว
นั่นล่ะ
ขาไปมันบ่ได้ดอก
ขาไปเรายังลงตามบขสตามบขสบ่ได้แม่นบ่เหมารถนำบขสได้บัดขาไปเราอยู่หน้างานบัดทีนี้
อืม อืม
มันบขสบัดทีนี้
อืม
เออแม่
ยังมองอยู่ในกลางป่ากลางดงเลย
นั่นล่ะคือว่าปัญหามันเป็นจั่งซั้นล่ะ
คือตัดไปยังคือหนองคายหนองคายนี่ดีเด้มันในตัวเมืองเนาะ
แม่นหนองคาย
ไปลงนั่งรถเลิกงานแล้วก็ขึ้นรถไปลงหนองคายแล้วก็นอนในเมืองแล้วก็
มื้อนั้นก็ไปย่างมื้อนั้นผมก็ไปย่างกับ ต่อเต้ยย่างตลาดท่าเสด็จ
อืม
ไปหาซื้อชุดอั่น กี่อิหยังเกาะกี่เพ้าอิหยังหั้นน่ะ
ชุดกี่เผา
ตุ๊ดจีนเพิ่น
กี่เพ้า
มาให้อีหล่าใส่
อ่า
ย่างแต่ว่า ย่างไกลอีหลีเดะร้านค้าก็หลายแต่ว่าซุมกี่เพ้าขายบ่ค่อยมี
บ่
บ่ค่อยมีแม่น
คนขาย แม่นครับ
อยู่อุดรยังสิหลาย
ตลาดท่าเสด็จ
คนจีนหลาย
แล้วไปได้ที่ไหน ชุด
ย่างไปจัก3 กิโลนี่ล่ะ
<laughs>
เทิงมันบ่มีหม้องจอดรถเนาะได้ออกมาจอด
ตลาดอินโด
อืม
ไกลไกล
จีนบ่อันเดียวกันบ่
อืม
กับท่าเสด็จ
มันเชื่อมแม่นครับมันเชื่อมกับตลาดอินโดจีน
อินโดจีนน่ะที่นี่
แต่ว่าบ่ทันได้ถึงตลาดอินโดจีนฟ้าวกลับมาก่อนแบบว่าบางเที่ยแม่น้อยเพิ่นอยากมาอีกจั่งซี้นะก็เลยกลับมา
อื ม
บางเที่ยแม่น้อยตื่นแล้วเพิ่นอยากมาอีกเพราะว่าเพิ่นโทรมา ว่าไปตลาดกันบ่ว่าจั่งซี้นะ ตอนนั้นออกมาเพิ่นหลับ
เสื้อผ้าหลายอีหลี
แม่นครับเสื้อผ้าอยากให้เลาอยากก็อยากให้แม่น้อยไปย่างโอ้คันแม่น้อยไปย่างนี่คือสิถูกใจเลาซั้นดอก
ของหลาย
ซื้อ
แม่น ของก็หลายซุม เสื้อผ้าซุมซิ่น ซุมเสื้อใส่ไปวัด ซุมเครื่องประดงประดับ
อื
งามเนาะ
ม
แม่นครับ
ชุดเขางามอีหลีเด้
เครื่องเงินเครื่อง
เออพวกเครื่องเงินน่ะหลาย
นั่น
เออเครื่องเงินแล้วก็ชุด
หลาย
ผ้าซิ่นผ้าไหมเพิ่นไหม
ที่หนองคายบ่
แม่นครับ
ใช่
อืม
ท่าเสด็จ
มันเป็นตลาดริมโขงเลยเดะ
ผ้าแบบ
ยาว
ย่างย่างออกไป ส่ำนี้ส่ำรถเนี่ยก็เป็นโขงแล้ว
อืม
มันติดโขง
เป็นตาม่วนเนาะ
ติดโขงเลย
วิวก็งาม
งานช่วงอำเภอใดก็ไปงานกัน
เป็นตาม่วน
อำเภอใด เลยศรีเชียงใหม่ไป
ที่เราไป
ที่ว่างานอยู่หนองคาย
ไปไกลไหนนะที่มันเข้าทางไหนไหม ที่รอบแล้วนะ
ศรีศรีเชียงใหม่อยู่หนองคาย
เลยศรีเชียงใหม่ไปอีก
เลยสีเชียงใหม่ไปไหม
แล้วงานหนองคายงานหนองคายมื้อรอบเมื่อกี้ผมบ่ได้ไป
อ๋อ
ที่อีหล่าไปพักอยู่ริมโขง
แม่นแม่น
แม่นแม่
ผมบ่ได้ไปงาน
งามเหมือนกันอยู่หั่น
งามเนาะ
แต่เรามีเวลาไป <laughs> นั่งรถประจำทางไปเนาะ
มันมีเวลาโอ้
แม่น
ต่อรถสี่เที่ยเนาะ จากขอนแก่นเนาะ
ขึ้นลงขึ้นลงอยู่หันแล้ว
ขอนแก่นมาลงอุดรอุดรไปต่อหนองคายหนองคายต่อแท็กซี่เข้าไปงานอีก100 กว่าโล
บัดทีนี้ไปงานสิต้องกลับยามมื้อเช้าอย่างเดียว บ่หรือจั่งใด
แม่น
แม่น
กลับยามเช้าอย่างเดียว
สอดแจ้ง
แม่น
อ๋อ
มีสาดไปนำบ่
บ่
คืออยู่เต็นท์เงาะ เงาะน้อย
เงาะน้อย แล้วก็ถ้าสาดก็จะเป็นโทรบอกหางเครื่องไปปูไว้รอ
จักหมดทุกคนเหรอ
จักหมดทุกคนน่ะเนี่ย
ไปดูหลาย
จะโทรบอกน้องหญิงปูสาดรอแม่แน่ มันเขาก็จะไปปูไว้ให้
เจ้าชื่อหยังคะ
สายใจ
สายใจ
เกมครับ
หึ
เกม
เกม
ใจฮักเนาะ ก็เป็นบ่ฮักอีหลีไปบ่ได้เลยแบบนี้
ใช่ ใจรัก
ไปบ่ได้เด้
ใจรัก
รถประจำทาง
จะต้องรถประจำทาง รถส่วนตัวล่ะ
บ่ได้นอนเนาะ เฮาคือเมื่อคืนแล้ว เฮาต้องต่อรถเรื่อยๆ วัน
แม่นครับ ครับ รถประจำทางมันดีอย่างหนึ่งคือเฮาขึ้นรถปุ๊บ เฮาสามารถหลับได้
ใช่ หลับได้
แต่ว่ารถส่วนตัว ถ้ารถส่วนตัว
มันบ่ได้
มันต้องขับ
มันต้องขับ
ใช่
เหนื่อยเด้
มันก็ดีคนละแบบ แล้วก็เสียคนละแบบ มีข้อดีข้อเสียต่างกัน
มีข้อดีข้อเสียต่างกัน
ถึงงานเร็วให้พักผ่อนเร็ว แต่มันง่วง
ถ้ารถส่วนตัวมันจะง่วง
แม่น
อันตราย
ตอนที่เรามานั่งตอนเจ้าบ่ทันลงมาเนาะ ป้านางถามลาวว่า เวลาไปเบิ่งเต้นบ่ <laughs> ซี้นะ เพราะว่ามันต้องเมื่อยแม่นบ่ เต้นนำแม่นบ่
แล้วแต่มื้อ
เบิ่งหมอลำเต้นบ่ ลาวว่าเต้นนะเนาะ
บ่ได้ครบทีม
แม่น มันจะมีคนอยู่ร้อยเอ็ดนำ
นี่เป็นครั้งแรกที่เจอแบบนี้ บ่ฮู้ว่าเขามักหมอลำกันขนาดนี้จั่งซี้นะ
เพิ่งมาเบิ่งช่วงอีหล่ามานี่แหละ
เบิ่ง บ่ต่างกัน
บ่ ที่ตามขนาดนี้เลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ย
เบิ่งเด้ มีย้อนเนี่ย อีหล่าน้อยเนี่ย ย้อนอีหล่าน้อย
อยู่จังหวัดนี่แล้วก็นั่งรถตามไปอีกจังหวัด <laughs> รถประจำทางเนี่ย
บ่ได้มาก็คือเก่า นอนเบิ่งสอดแจ้งเนาะ เต้ยลาคือเก่า
FC หลายจะเป็นประมาณนี้ล่ะ เพราะว่าเพราะอะไรถึงรู้ เพราะก็เป็น FC คือกัน
ใช่ไหม
ใช่ไหม แท้มาแล้วฤดูกาลที่แล้ว
ที่แบบหลับได้ชั่วโมงเดียวแล้วตื่นมาเบิ่งเนี่ยเขาฮอดไสแล้ว
แม่น มีผู้ใดลงคลิปไป ผู้ใดลงคลิปหยังแล้ว
ไล่เบิ่ง
เลื่อนหาบัดนี้
เลื่อนหาเด้
บ่ต่างกัน
ไปลงก่อนไปอันนี้สิแหม
แม่นครับ
กลุ่มปิดนี่มีทุกกลุ่ม
โอ้ย พวกเจ้า
สลิปเงินเดือนมีแต่ยมมานี่อย่างเดียวเลยกลุ่มปิด
เขามีเสพติดอย่างอื่น เขาเสพติดอุ๋งอิ๋ง
ความสุขเนาะ เป็นความสุข ดีเนาะ อุ๋งอิ๋ง
ได้ ฮู้บ่ เข็มกลัดอีหล่าบ่
นั่นแหละ
เดี๋ยวมีอยู่
จะมีบ่
บ่ได้อยู่ บ่ได้ไป
เข็มกลัดพร้อมลายเซ็น
นี่ จัดไปเลย บ่าวอีสานมีไหม
มีอยู่ครับ
เออ เอาแบ่งกัน แบ่งกัน
ว่าจะไปขอให้หลายงานเท่าเลย
แบ่งกัน จะมีโอกาสได้บ่อย จะอยู่ใกล้ลูกสาว
ฮักอันครัวน้ำต่อเตย
<laughs> แบ่งปันกัน แบ่งปันกัน
ก็แจกอยู่หน้าเวทีก็คือว่าล่ะบ่พอกันเนาะ
อืม
อืม
ก็ผู้ใดโชคผู้ใดหมานก็ได้
แม่น
<laughs>
หน้าเวทีบ่ทันเขาเพิ่นได้ไปนั่งเบิ่งซี้แหละ
แม่น ผมก็ได้ยินแต่เบิ่งอยู่ห่างๆ
เฮาอยู่มุมเฮาอยู่มุม
แม่นบ่อยากเข้าไปปานใดเพราะมันหลายข้างหน้า
คนหลาย
ยืนเบิ่งไกลๆเอา
ลางเที่ยผมก็ยืนอยู่หม้องข้างๆเห็นบ่
แต่เที่ยเฮาอยู่ใกล้ชิดเฮาก็บ่ไปนี่เขาหรอก
แม่นข้าง นอกจากยามคอนเสิร์ตลำเรื่องสิก็
ให้เขาเอา
บ่
เออออกมายืนอยู่ข้างหน้าแหน่เบิ่งอยู่ข้างหน้า
เราก็เบิ่ง
ย้านคนดึงคนหยัง
เบิ่งเบิ่งแยงอีหล่าล่ะเบิ่งคนเมาแหน่เบิ่งนั่นแหน่
แม่นแม่นช่วยกันเบิ่งหั้นแหละ
อื มๆๆ
เป็นหูเป็นตาช่วยกันพี่น้อง
ซุมื้อจั่งซี้ช่วงคอนเสิร์ตช่วงลำเรื่องยามร้องเพลงออกไปเบิ่ง ย้านคนเมาคนหยังคือลางเทื่อหนึ่งงานอยู่ขอนแก่นโดดขึ้นเวทีเนาะ
อืม ดีงามค่ะเป็นความ
แล้วเป็นหูเป็นตาช่วยกัน
อืม
รักแบบไม่มีเงื่อนไขจริงๆนะ
รักแบบบ่มีเงื่อนไขอิหลี
แน่นอนค่ะ แน่นอน FC น้องอุ๋งอิ๋ง
ครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเดี๋ยวไปเอา
การเดินทางก็โอ้
เข็มกลัดให้เพิ่นก่อนเนาะครับผมเนาะ
สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนค่ะ
โอ้
FC จะเดินทาง เตรียมตัวไปร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดพรุ่งนี้เช้า
ร้อยเอ็ดพรุ่งนี้
<laughs> ไปตั้งท่าร้อยเอ็ด
แล้วก็มาศรีสะเกษคือเก่า
แล้วก็กลับมาศรีสะเกษคือเก่า
แล้วก็จะนั่งกลับมาศรีสะเกษอีก โอ้ สุดยอด สุดยอดแฮง
ศรีสะเกษคือเก่า
เผลอๆไปสมุทรสาครนำอีกคือเก่า
ข้อยงึด ข้อยงึด ข้อยงึดพวกเจ้าแฮงนะ ความอดทนสูงมาก ความพยายามสูงมาก เพื่อที่จะได้ไปดู อีหล่า
รอบที่แล้วเนาะ แม่กลับแล้วลูกไงมื้ออื่น <laughs> มื้ออื่นมาแลงก็อยู่หน้าเวทีเก่า
เออบอกเพิ่นกลับซุมื้อ
แม่กลับแม่กลับอีหลี
อยู่หน้าเวทีซุมื้อ
กลับแล้วลูก <laughs> มื้ออื่นกลับมาคือเก่าอยู่หน้าเวที กลับจนฮอด13 มื้อ
นั่นไง มาแล้ว มาแล้ว
รูปจะเป็นแบบนี้
บ่าวโทนมาแล้ว
เอาไปเข็มกัดดีกว่า
พร้อมลายเซ็น
เข็มกัดใส่
เข็มกัดเรื่องที่ว่านั่น มันกัดไว้ตลอด
เอาเสื้อนำบ่าวโทน
ซื้ออาหารให้เด็กน้อย
เข็มกัดอีหลาน
หาจังไดข้าวสารคนนี่
เข็มกัดอีหลาเส้นบังหน้าเจ้าของหมด
ฮะเส้นบางหนา
โอ้ตาย อาบังว่า อาหารหยังข้าวสารคนนี่
อาหารเด็กน้อยสารคนมันจะหีด
FC อาบังสุดยอดเลย
เดี๋ยวหันไปแล้วเอาไปนี่
อาบัง คือฉันงึด งึดหลาย
มื้ออื่นก็สิไปอีกส่วนข่อยไปอยู่นี่
นี่สิไปร้อยเอ็ดเนี่ย
<laughs>
นั่ง
ซื้อตั๋วมาเลยไปฮอดนี่เขาไปเมือง
แบบนี้ก็หูมี โอ้ ใจรักมาก ตามทุกงานเบิ่งติล่ะ มีจั่งซี้อีก
ต้องไปสมัครเป็นคอนวอยซะแล้วนี่
กันพากันเว้าเล่นนะถ้า
จนอุ๋ง
เดี๋ยวก็บ่ได้นำแล้ว
เขาหมู่เขา
อิ๋งจำ
พี่น้อง
หมู่
ได้เบิด
เดือนหน้านี่
เขาหมู่เบิดทุกคนก็จะว่าเดี๋ยวเขาจะไปสมัครเป็นหางเครื่อง
เมื่อกี้ก็ขอโทษขออภัยเด้อ เห็นเขาหามกระสอบลง นึกว่า อาบังซื้ออาหารแพะ อาหารโด อาหารหยังมานะ ก็เลยว่า
อาหารคน
อาหารเด็กน้อยพวกนั้น อาบังว่าอาหารคนนี่แหล้ว <laughs> ขอโทษขออภัย ให้ข้อมูลผิดค่ะ ลูกเอ็งร้องใหญ่เลย บ่าวโทน
แม่แม่อยู่พุ่น
แม่หิว
เอิ้นหาแม่
แม่หิว
ค่ะสำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนค่ะ
นึกว่าเขากระต่ายมาให้บ่
เอามาอีกบ่
กระต่าย
กระต่ายขาวตัวนั้นเด้
FC คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาแหน่เด้อคลิปนี้ อั่น ป้านางเพิ่งเคยเห็นนะคะ ว่า นั่งรถตามหมอลำขนาดนี้เลยบ่ จั่งซี้นะ มันมีเกิดขึ้นจริงค่ะ ไปทุกงาน ซ้อนกันจักมื้อล่ะคะ
ตั้งแต่12งานกีฬา
ตั้งแต่วันที่ 12 นะคะ
12เดือน
ยังบ่ทันหยุดเทื่อ จังหวัดใดจังหวัด บางทีนั่งรถ 3-4 ต่อแม่นบ่
แม่น
โอ้
วัดใดที่มันอันนี้
สุดยอด อุ๋งอิ๋งคือความมหัศจรรย์ที่เฮ็ดให้คนรักได้ขนาดนี้นะคะ บ่าวอีสานว่าบ่แปลกใจเพราะเจ้าของก็เป็นคือกัน
<laughs> หัวอกเดียวกัน
ไม่แปลกใจ
เออเข้าใจเข้าใจความรู้สึกไง
เข้าใจ เออหัวอกเดียวกัน
ไปเรียกรับแอดมาเด้อ
เข้าใจเลย ไม่แปลกใจเลย
คนรับแล้วได้อล่ะแม่นบ่
แต่ป้านางว่าแปลกไง
แม้นว่าหันบอกเขาไปอันไม่เห็นหนาเห็นหลังคาก็ยังดี
อ๋อรับแล้ว
มื้อนี้ FC มาหลายแรงเดะ
บ่
มาก่อนพวกเจ้าก็ 2-3 ชุด
บ่
พยาบาลเกษียณที่ศรีสะเกษ
อ่า
ซุมแม่แม่มา 3-4 คน โอ๊ย จักแม่นเพิ่นมาเห็นบ้านเห็นอิหยัง
แต่ว่า
มีความสุข
เห็นบ้านก็ดีใจเห็น
บ่ได้เห็นน้องบ่ได้
ค่ะ
บ้านก็ภูมิใจแทนอีหลาแล้ว
เห็นน้องก็เห็นเออ
เนี่ย
ภูมิใจตัวเนาะ
เป็นนี่ก็ชอบไงล่ะ
ค่ะ
มันบ่มีไผเฮ็ดได้แหม
ค่ะ
มีไผเฮ็ดได้ไหม นางแบบสุดยอดนางใจเด้เนาะนางยอมแบบใจอีหลี
แล้ว แล้วก็มี FC บ่าวโทน FC ฝากเบอร์โทรไว้ให้พ่อลุงหารถให้คันหนึ่ง
อ๋อได้ยินเสียงเว้ากันอยู่
ราคาประมาณ
แสน
นั่นแหละ
ได้ยินเสียงเว้ากันอยู่
ฝากเบอร์ไว้แล้ว
รถอะไรกระบะ
กระบะ จะไปใส่แก่ อั่น ขี้ยางนะ แก่ไปไร่ไปนาจั่งซี้นะ นะคะ เพิ่นเบิ่งในคลิปเพิ่นเห็นว่ามีเอกสารนำจั่งซี้นะ
รถพ่อลุงมีเอกสาร
ใช่ เพิ่นก็เลยสนใจนะ เพิ่นฝากเบอร์ไว้แล้ว FC อุบลนะคะ วันเนี้ย FC มาหลายคัก ช่างไฟแนมว่า
บ่ บ่หาไว้ขับจักคันบ่
ช่างไฟแนมว่า FC มาบ่ขาดนะ ช่างไฟแนมเห็นนะ FC มาเบิดมื้อบ่ขาดเลย ค่ะ เนี่ยคือความฮักแพงนะคะ ไม่แผ่วเลยค่ะ ไม่แผ่ว FC น้องอุ๋งอิ๋ง
แม่น
ไม่เคยแผ่ว
ยืนแน่
แม่นแต่เป็นฮักแพงเนาะ
จะเพิ่มขึ้น
มีแต่จะเพิ่มขึ้นรักมากขึ้น
จ้ะ
แม่นนั่นแม่นอยากไปให้กำลังใจเนาะหน้าเวที
ค่ะ ค่ะ
เรารู้สึกแบบ
ไปให้กำลังใจหน้าเวทีเลย
ยิ่งรักมากยิ่งขึ้น
ยืนยิ้มเลย
ยืนยิ้ม
ยืนเบิ่งอยู่หั่นน่ะ
คือกัน
ยิ้มจักยิ้มหยังได้ยิ้ม
เออยืนยิ้มเบิ่งก็ยิ้ม
เออ
จัก
อยู่หั่น
ลูกเห็นบ่เห็นดอก
โอ้ยบางว่าคือกันแท้บัดทีนี้
ผมก็ได้ยินเสียงยืนยิ้ม
<laughs> ยิ้มแบบมีความสุข
เออเขาเจ้าก็
ก็ยิ้มอยู่หั่นนะ
พากันเต้นเขาเจ้าก็
เออก็ยัง
เออเออ
พากันไปจับมือเจ้าของยืน
เต้น ยืนยิ้ม
ยืนยิ้ม
<laughs>
กอดอกแล้วก็ยิ้มมาเด้อ
ค่ะ
อาการเดียวกัน
พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
อาการไม่ต่างกัน
อาการไม่ต่างกัน
ก็บ่ยามเบิ่งคลิปนี่ คือมื้อเช้าเบิ่งคลิปพระเอก นั่งยิ้มอยู่ผู้เดียว คลิปอยู่ตลาด
เออ
สนุก อีหลี เกี่ยงคลิปตลาดจังซี่ เข้าใจ คนอยากดูคลิปตลาดเด้
เออ
ลุ้นเด้ บัดนี้นี่ว่า จะมีผู้ใดจำอีหล่าได้บ่
แม่น
แล้วผู้ใดอยากขอมาขอถ่ายรูปก่อนจังซี่นะ เออ จะเป็นจังซั่นเด้ FC
มีไผจะขอถ่ายรูปแน่
ตอนได้ไปตลาดบ่ได้ออกมาง่ายดอก
แปลว่าไปตลาดนี่ FC มักกว่าหยัง เพราะไปแล้ว ลุ้นบัดนี้นี่ ผู้ใดจะจำอีหล่าได้
เออ
มีผู้ใดทักอีหล่าบ่ ลุ้นนำบัดนี้นี่ คนก็เลยมัก FC ก็เลยมัก อันนี้คือเว้าได้ เพราะว่าเป็น FC คือกัน
จ้ะ
คือกันมักแบบนี้
จ้ะ
บัดนี้นี่มีคนทัก บัดนี้นี่ก็มีคนมาถ่ายรูป บัดนี้นี่
เออ
ฮ้องเอิ้นกันมา บัดนี้นี่
แม่น มีผู้หนึ่งมา แม่นโลด
แม่นครับ พากันจำได้กันเบิดบัดนี้นี่
แล้วอีหล่าจำง่าย
สวัสดีค่ะ
แล้วนางเดินไปนี่จำง่ายเด้ สไตล์นางเนี่ยเดิน